ส่งงานครับ โอ้ Honda CRV Gen สาม สองจุดสี่ นะครับ คันนี้โปร ห้าพัน จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ อ่า คันนี้มีระบบแก๊ส แอล พี จี ด้วยแต่ยังไม่ได้จูนนะฮะ เมื่อกี้เบื้องต้นดูให้แล้วน่าจะเป็นระบบ โอ บี ดี นะครับ ก็ปรับตามค่าน้ำมันมาแต่ไม่เป๊ะนะครับ หนาตึกมาเลย นะฮะ หนากว่าน้ำมันไปเยอะเลย อ่า โอเค ก็โปร ห้าพัน มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ ก็ตามที่เห็นนะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ ใส่เกียร์นะครับ รอบไม่ตกเหมือนของเดิมของโรงงานนะฮะ ก็จะช่วยในเรื่องสั่นนะครับ เดินเบาสั่น นะฮะ ก็จะนิ่งขึ้น ชัดเจนนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว แบร์ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซิน สายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่าง ไปเลย ถนนกำลังโล่ง ต่อเกียร์เนียน ต่อเกียร์นุ่ม เป็นไง เดินแรงมาก สองจุดสี่ ขับสี่ คันนี้ล้อ สิบแปด ยางใหญ่ นะครับ ท่อเดิม นะฮะ เฉลี่ยเข้ามาเร็ว อ่า โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ ลองดูครับ มีอะไรแตกต่างจากรถที่บ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ พี่จูน จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาท หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พี่จูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม หน้าปากซอย รั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P-Tuned remap Honda นะฮะ แล้วก็สี่ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้ว ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็ส่งงานสำหรับ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ โปร ห้าพัน จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะฮะ แก้ตัวสั่น แก้หน่วง แก้อืด แก้ทุกอย่างที่มันจะเป็นนะครับ อันนี้ไมล์สองแสนนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ โอ้ย